ความพิเศษแรกที่พลนำมาฝากในวันนี้เป็นเมนูจานพาสต้าครับ พาสต้ากุ้งรสจัดกับถั่วแระญี่ปุ่นครับ ถั่วแระญี่ปุ่นเนี่ยครับเป็น superfood ชนิดหนึ่งเลย นั่นก็หมายความว่าสรรพคุณทางอาหารเนี่ยครับมากมายเลยทีเดียวนะครับ ส่วนพาสต้าที่พลเลือกใช้นะครับก็เป็นสปาเกตตี้เบอร์สามครับ สปาเกตตี้ก็เป็นเส้นที่ค่อนข้างสากลนะครับ คนใช้กันค่อนข้างเยอะครับ เราต้มน้ำให้เดือดครับ ใส่เกลือลงไปนะครับ สำหรับเวลาต้มเนี่ยนะฮะต้มให้ได้ระดับ al dente เราก็ดูเวลาใช้เวลาทั้งหมด สิบ นาทีนะครับ เราก็ใส่เส้นลงไปเลยครับผม ในระหว่างลวกเส้นนะครับ ผมขูดกระเทียมหนึ่งกลีบครับ ขูดขิง หลังจากนั้นก็นำมาผสมกับซอสพริก น้ำตาลทรายแดง น้ำมันครึ่งช้อนโต๊ะ และน้ำสะอาดสองช้อนโต๊ะ ผสมให้เข้ากันพักไว้ครับ ในอีกชามผสมนะครับ เราผสมน้ำมะนาว โชยุ และน้ำมันงาครับ ใส่น้ำมันลงในกระทะนะครับ กุ้งนะฮะ เราก็โรยเกลือเล็กน้อยครับ น้ำมันร้อนแล้วคนใส่กุ้งลงไปครับ ตามด้วยตัวซอสพริกที่เราผสมไว้นะครับเราเคี่ยวประมาณสองนาทีนะครับ ให้ตัวซอสเนี่ยมีความข้นขึ้นครับผม ใส่เส้นที่เราลวกจนได้ระดับออเดนเต้แล้วนะครับ ลงไปครับผม ปรุงรสด้วยซอสนะครับ ส่วนที่เป็นน้ำมันงาโชยุและน้ำมะนาวครับ คนให้เข้ากันดีครับ หลังจากนั้นผมก็จะใส่ถั่วแระญี่ปุ่นลงไปครับ ต้นหอมซอย ผักชีซอยครับ เคล้าให้เข้ากันครับ เกลือ พริกไทย แล้วก็เคล้าให้เข้ากันครับ เรียบร้อยแล้วครับ สุดท้ายเราก็ตักใส่จานสวยๆครับ สุดท้ายก็แต่งหน้าด้วยผักชีให้สวยงามนะครับ ง่ายๆใช้เวลาไม่เยอะเลยนะครับ และนี่ก็คือพาสต้ากุ้งรสจัดกับถั่วแระญี่ปุ่นครับ